วันนางเอ้ยไปอยู่เมืองพัทยาฝันว่าไปปลูกหมากเป็นไม้นั่นไก่มาสาดอกเมื่อนี้วันนี้ วันนายเอ้ยไปอยู่เมืองพัทยาชลบุรีฝันว่าไปปลูกหัวทิ้งไข่นั่นกาเหี่ยวออก มาสา
อ๋อ
ดอกเมื่อนี้วันนี้ มาเยอะมานำทางคนทองเด้อนายเด้อมานำปองนั้นคนเทียม
สวัสดีครับผม
มากินข้าวเจ้าและข้าวเหนียว
สวัสดีนะครับผมแม่แม่เอฟ
กินน้ำตาลและน้ำอ้อย
ซี นะครับผมทุกๆท่านนะครับอยู่กับเรานะครับ
เสียงเมตุ๊กตาลันจวนเกินเด้อจอยจอ
ทางช่องนะครับ อ่ะปานฝันแฟมิลี่นะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมแม่แม่เอฟ
ยจอยจอยควันเจ้า
ซี ทุกๆท่าน นะครับผมทุกๆคนด้วยนะครับผม อ่ะวันนี้นะครับผมได้มาร่วมนะครับงานขึ้นบ้านใหม่นะครับ
เจ้ามา มาเยอะคนเยอ
อ่ะของสามทองนะครับผมนะครับ วันนี้ก็ อ่ะมาเป็นร้อยเลยนะครับผม <laughs> มาเป็นร้อยเชือกนะครับผมนี่มี อันนี้เป็นบางส่วนนะครับ แล้วก็อยู่ข้างในอีกนะครับ ผมมีแต่เชือกอ่าตัวเล็กๆนะครับ ผมนะครับ วันนี้ก็ เป็นร้อยเชือกนะครับ ที่อ่าเจ้าภาพได้บอกว่า ช้างเป็นเป็น อ่าเขาจะเอาให้ถึงร้อยเชือกนะครับ ก็ถึงจริง ๆ นะครับ ผมน่าจะถึงจริง ๆ นะครับ อยู่ข้างในอีกนะครับ <laughs> อ่ะมีแต่แต่งชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ดูนะครับผม อ่ะภาพบรรยากาศนะครับผม โอ้เยอะมากเยอะมากนะครับ ผมนู่น
อาสาธุเด้อสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ
โอ้ เยอะมากครับผม ดูดูนะครับ
พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง
เนี่ยฝั่งนี้อีก โอ้
รัตนังอนุภาเวนะสัพพยาสีสัพพธรรม
เยอะจริงๆอ่ะผู้ชายขายน้ำ
ภาเว จักตยานุภาเวนะจินสวการุ
อ่า ชายขายน้ำ <laughs> อ่ะพลายมงคลอ่าพลาย
เอตุ เตโตเพเต
ไมเคิลนะครับผม
สัพเพเตอวมังคาราวินาจันตัวยุวัต
โอ้หลายเชือกมากนะครับผมวันนี้ <laughs> เป็นร้อยเลย
โก
อ่ะอยู่ข้างในอีกนะครับผม
ตะโก สุขวัตโกโหตุสัพพทาสุขาโรกปยาว
อ๋ออยู่โอ้ ดูนะครับผม เอ็ม เอฟ ซี นู่น
ปัทวัน
ถึงนู่นเลยนะครับผม อ่าบางบางเชือกก็ใส่ชุด บางเชือกก็ไม่ได้ใส่เนาะนะครับ ก็เอาที่สะดวกสบายนะครับผม อ่าน่าจะร้อนนะครับ บางเชือกน่าจะร้อนก็ไม่ได้ใส่ เช่นคุณป้าสมโอนะครับ ไม่ได้ใส่ ใส่มาแล้วนะครับ ผมแต่พ่อควานถอด อ่า ให้แม่แม่ควานเอาไปไว้ที่บ้านนะครับผม
ความสุข
<coughs> เออ เยอะมาก เยอะเยอะเยอะ โอ้เยอะจริงๆนะครับผม <laughs> อ่าเป็นร้อยเลยนะครับ นี่ยังไม่ออกมาส่วนหนึ่งนะครับผม
สาธุยังสาธุสีสี
ส่วนหนึ่งก็อยู่ในบ้านนะครับ นู่นอยู่ใน ในโรงช้างนะครับ อืมเนาะ
เห็นมีบินตัดบริษัทนี้ไทยพุทธคงแพเดชะผู้ม่านทำบันดาลความผีขอให้เหตุเพเดสัพพติ
เย้เนาะ
เห็นว่าได้เป็นอันตรายทั้งจับจริงทุกให้ยิงเที่ยงตนใจกังวลเดือดร้อนสัพพะบอกวันอาจารย์ชาติวันนี้วันนี้โวยมาไปวันบัตรโกงเกสาธุติยันโตโพธิยาวเรสักยานังนันติวัฒโนเอวังอนันตุโยโพธิยันตุ
อ่ะดูเอาเองนะครับผมแม่แม่สี่ <laughs> เยอะขนาดไหนนะครับ ก็อยู่ข้างในอีกส่วนหนึ่งนะครับผมนี่เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับ อ่ะฝั่งนี้จะเยอะหน่อยนะครับ อยู่ข้างในก็จะเป็นช้างเด็กๆนะครับ ช้างเล็กนะครับ อยู่ข้างในอ่าโรงของสามทองเนาะนะครับ อยู่ข้างในเลยนะครับ อ่าน่าจะ เยอะ นะครับ ก็รวมแล้วร้อยร้อยเชือกนะครับผม นู่นนะครับผม เยอะเยอะครับผม
อ่าตุอากันตรึมเออ
<laughs>
เออกันตรึม เกียงเออกีจาเนี่ยเกียงเกียงเอาขยายขยายกินนอกนอกก็ได้ สร้างตัวไหนมันใหญ่มันยาวมันง่ายยาว ย่านเขามู่บ่ได้ให้กินทางนอกเด้อลูกหลานดูแลเอาพากันดูแลเอา ได้รับสร้างอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็แล้วไปอยู่พุ่นก็ได้คือกันละเอออยู่พุ่นก็ได้ละแม่ละกันที่ อยู่พุ่นก็ได้เอ็นตาซินคือกันแหละเอ็นตาซินคือกันอยู่พุ่นละ บุมีมันยืน ร้อยโตเลยบุมีมันได้ยืนร้อยโต อ่ะ แม่ไปพูดก็มาแม่ลำพูนก็มา อ่านุ่ม เต็มสั้นก็มา อ่าแต่แต่สามตัวร้อยไปเลย สามตัวร้อยไปเลย